บ่งปันพี่น้องในค่ำคืนนี้ในพระคัมภีร์สดุดีนะครับ ถ้าพี่น้องอยู่ที่บ้านก็เปิดดูไปด้วยกัน สดุดีบทที่ 57 นะครับ ในข้อที่ 1 นะครับ ในข้อที่ 1 สดุดีนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่ 57 ในข้อที่ 1 บอกว่า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระกรุณาต่อข้าพระองค์ ขอทรงพระกรุณาต่อข้าพระองค์ เพราะจิตวิญญาณของข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ใต้ร่มปีกของพระองค์
เอเมน
จนกว่าภัยอันตรายจะผ่านพ้นไป
เอเมน
อาเมน นะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง
อืม
พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับค่ำคืนนี้ที่เราจะเข้ามาเพื่อที่จะศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้า ขอพระเจ้าได้รับเกียรติและขอพระเจ้าที่จะนำเราที่จะให้พระคำนี้เข้าไปในจิตใจเราแล้วทราบถึงน้ำพระทัยของพระองค์อย่างแท้จริง พระบิดาเจ้าข้าเราไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ด้วยตัวเราเอง เราขอการทรงนำซึ่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์
เอเมน
เราขอฝากซึ่งกันและกันไว้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วย และขอพระองค์ทรงอวยพระพรพระวจนะคำของพระองค์นี้ เราขอขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
เอเมน
อาเมน นะครับ ก็สถานการณ์ปัจจุบันเกี่ยวกับโควิด -19 เนี่ย ก็ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ
สาม
วันนี้วันที่ 3 นะครับ 3 เมษายน ได้มีข่าวส่งมาจากไลน์กลุ่มนะครับ เขาบอกว่าที่ประเทศเยอรมันเนี่ย ผมไม่ทราบว่าประเทศเยอรมันติดเชื้อผู้ติดเชื้อมากเท่าไหร่ แต่ประเทศเยอรมันเนี่ยหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งเต็มๆของประเทศเยอรมันเนี่ยเขาลงเรื่องราวของประเทศไทย
อืม
ว่าได้จัดการกับบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 เนี่ยได้เป็นอย่างดี เพราะว่าคนไทยเนี่ย เขาเรียกว่าร่วมมือร่วมใจกันที่จะป้องกันโรคระบาดครั้งนี้ โดยการที่ไม่ออกจากบ้าน โดยการที่สวมหน้ากากอนามัยครบทุกคนแล้วก็มีอาสาสมัครที่เขาเรียกว่าจิตอาสาไปทำความสะอาดตามสถานที่ต่างๆด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจสำหรับคนไทยทุกๆคน แล้วก็เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับแรงอธิษฐานของผู้รับใช้แล้วก็คริสตจักรทุกๆคริสตจักรที่อธิษฐานเผื่อสถานการณ์ของประเทศไทย
เอเมน
ผมก็เชื่อว่า จากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ สถานการณ์จะดีขึ้นเป็นลำดับ
เอเมน
แล้วก็น่าจะคลี่คลายได้ภายในเดือนหรือ2เดือนนี้ ก็เราก็จะกลับมานมัสการพระเจ้ากันได้ตามปกติเหมือนเดิม
อืม เอเมน
อาเมนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คิดถึงพี่น้องมากๆนะครับ ที่ไม่ได้มาคริสตจักรนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็ไม่ได้เจอกันหลายอาทิตย์แล้ว ดูกันแต่ทางออนไลน์นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็พระคัมภีร์ที่เราอ่านไปสักครู่นี้นะครับ ในสดุดีบทที่ 57 เนี่ย
มา
เป็น คำอธิษฐานนะครับเป็นบทหนึ่งของคำอธิษฐานของกษัตริย์ดาวิดนะครับตอนนั้นยังไม่ได้เป็นกษัตริย์ตอนนั้นยังเป็นดาวิดเป็นผู้ที่ ติดตามกษัตริย์ซาอูลอยู่แต่ในสดุดีบทที่57เนี้ยกษัตริย์ดาวิด กำลังอธิษฐาน ขอให้พระเจ้าช่วยเหลือนะครับขอให้พระเจ้าเนี่ยขอลี้ภัยในพระเจ้า เพื่อที่จะหนีการถูกไล่ตามฆ่าของกษัตริย์ซาอูลนะครับกษัตริย์ดาวิดนั่นเองคือตอนนี้ไปหลบอยู่ในถ้ำนะครับถ้ำแห่งนั้นชื่อว่า นะครับชื่อว่าถ้ำอดุลลัมนะครับที่กษัตริย์ดาวิดไปหลบอยู่แล้วก็ในถ้ำนี้เองกษัตริย์ดาวิดก็อธิษฐาน ขอที่จะช่วยให้พระเจ้าปกป้องคุ้มครองเขานะครับถ้าในบริบทของพระคัมภีร์ที่อ่านไปก็คือว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงกรุณาของข้าขอทรงกรุณาข้าพระองค์ แล้วก็พูดถึงสองครั้งว่าขอทรงกรุณาข้าพระองค์เพราะจิตใจของข้าพระองค์ลี้ภัยในพระองค์ แล้วก็พูดอีกครั้งหนึ่งว่าข้าพระองค์ลี้ภัยในพระองค์ ใต้ร่มปีกของพระองค์จนกว่าภัยอันตรายนั้นจะผ่านพ้นไป นะครับ คำอธิษฐานของกษัตริย์ของดาวิดตอนนี้เนี่ยแสดงถึงทัศนคติ ของดาวิดเองที่ดีมากๆนะครับภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบากนี้นะครับดาวิดเนี่ย หนีทั้งที่ เป็นนักรบอยู่นะครับดาวิดไปรบแทนกษัตริย์ซาอูลเนี่ยแล้วก็ฆ่าคนเป็นพันๆเป็นหมื่นๆนะครับแล้วก็เป็นนักรบเป็นทหารเอกของกษัตริย์ซาอูลแต่ ถูกกษัตริย์ซาอูลตามฆ่าแล้วก็การหนีเอาชีวิตรอดของดาวิดครั้งนี้น่าสนใจยังไงเพราะว่าพวกที่ตามฆ่าดาวิดเนี่ย เป็นเจ้านายเก่า แล้วก็เป็นคนที่รู้จักกัน นะครับพี่น้องที่รักบางครั้งเราก็ต้องหนีจากคนที่เรารู้จักหนีจากพี่น้องในคริสตจักรนะครับเพราะว่าเขาตาม ฆ่าเราฝ่ายวิญญาณก็มีนะครับเพราะฉะนั้นการหนีครั้งนี้ของกษัตริย์ดาวิดน่าสนใจ ตรงที่การตอบสนองแล้วก็ท่าทีทัศนคติมุมมองของดาวิดไม่สู้นะครับผมเชื่อว่ากษัตริย์ดาวิดตอนนั้นน่ะมีกำลังอยู่พอสมควรแหละเพราะว่าไปรบมาหลายครั้งน่าจะมีทหารคู่ใจอยู่บ้างถ้าจะสู้ต่อสู้กับซาอูลเลยกษัตริย์ซาอูลเลยก็น่าจะสามารถสู้ได้แต่กษัตริย์ดาวิดมั่นใจในการทรงสถิตของพระเจ้าแต่กษัตริย์ดาวิดก็หนีนะครับแล้วก็หนีมาอยู่ในถ้ำทัศนคติหรือมุมมอง ในสถานการณ์แต่ละสถานการณ์ในความยากลำบากเป็นสิ่งสำคัญ นะครับพี่น้องมันจะชี้ อนาคตของเราได้มันจะชี้เป็นชี้ตายในแต่ละ สถานการณ์ของเราได้นะครับ เพราะว่าเมื่อเราตัดสินใจในสถานการณ์ที่ยากลำบากบางครั้งเนี่ยเขาบอกว่า สุนัขจนตรอกแล้วก็สู้ถ้าเกิดสู้อะไรจะเกิดขึ้นถ้าไม่สู้แล้วอะไรจะเกิดขึ้นถ้าตอบโต้แบบนี้อะไรจะเกิดขึ้นถ้าไม่ตอบโต้อะไรจะเกิดขึ้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คริสเตียนจะต้องเข้าใจและจะต้องปรับทัศนคติให้ได้นะครับเขาบอกว่ามุมมองของเราเนี่ยหรือทัศนคติของคนเนี่ย มีอยู่3อย่าง ซึ่งเราจะต้องแยกแยะ ให้ได้เมื่อเราเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก นะครับสิ่งแรกก็คือทัศนคติที่เราพูดถึงอยู่นะครับสิ่งที่สองก็คือมายาคติ มายาคติเนี่ยคือมันจะมาจากความคิดที่เรามโนภาพไปก่อนล่วงหน้าผมก็รู้สึก ใช้มายาคติตรงที่ว่า โรคโควิดมันระบาดหลายๆคนเริ่มเจ็บคอใช่ไหมครับ <laughs> หลายๆคนรู้สึกเฮ้ยเราเป็นหรือเปล่าเราเริ่มเจ็บคอเราเริ่มไอแล้วเราก็มาจับตัวเราเอ๊ะตัวเราร้อนหรือเปล่าอันนี้คือมายาคตินะครับเราไม่ได้มีความมั่นใจในพระเจ้าเท่าที่ควรเราก็เลยว่าเฮ้ยไอแค่นึงเรา ก็คิดว่าเราติดแน่ๆเลยนะครับอันนี้คืออย่างที่สองคือมายาคติเราจะมโนไปเองเวลาเราอยู่กับพระเจ้าเราเดินกับพระเจ้าทัศนคติที่ถูกต้องเราไม่สามารถที่จะมโนไปเองตามความคิดของเราได้นะครับแล้วอย่างที่สามที่ไม่ดีเลยก็คืออคติ นะครับการ ความคิดที่เป็นอคติคือแง่ลบเนี่ยมันไม่สามารถไปคู่กับชีวิตของคนของพระเจ้าได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่อย่างเดียวที่จะอยู่คู่กับคนของพระเจ้าได้แล้วจะแก้ไขสถานการณ์ยากลำบากของเราได้คือทัศนคติที่ดี นะครับ ว่าสิ่งที่เราเผชิญอยู่ตอนนี้เราใช้อะไรเป็นตัวตัดสินหรือเป็นตัวกำหนดเราต้องคิดว่าเอ๊ะสถานการณ์อย่างนี้เราใช้มายาคติคือความคิดของเราเองเรามโนสิ่งนู้นสิ่งนี้ไปเองหรือเปล่าหรือเราใช้อคติคือเราไม่ชอบสถานที่นี้เราไม่ชอบคนนั้นคนนี้เราไม่ชอบคนนี้เราก็คิดว่าคนนี้จะต้องเอาโรคมาติดเราแน่ๆคนนี้จะต้องว่าเราแน่ๆคนนี้จะต้องทำไม่ดีกับเราแน่ๆคืออันนี้คืออคตินะครับแล้วมันไม่มีใครหรอกครับที่จะคิดร้ายกันตลอด24ชั่วโมงหรือว่าไม่มีใครที่จะจ้องไม่ดีมีแต่สิ่งไม่ดีในตัวเขาอย่างเดียวอันนั้นถ้าเราคิดอย่างนั้นแสดงว่าเรามีอคตินะครับซึ่งคนของพระเจ้าไม่ควรจะมีอคติ ดาวิดใช้ทัศนคติที่ดีกับการแก้ปัญหาครั้งนี้แม้ว่าเป็นความอึดอัดใจอย่างมากที่จะต้องหลบหนี กับเจ้านายเก่ากับเพื่อนร่วมรบที่รบมาด้วยกันแต่เขาต้องหนีให้คนเหล่านี้มาตามฆ่าเขานะครับ ทั้งที่คนเหล่านี้เคยเป็นคนสนิทนะครับเคยเป็นผู้ร่วมงานนะครับแล้วเมื่อเห็นว่าดาวิดเนี่ยมีพระพรเยอะเขาก็ตามฆ่านะครับบางครั้งหลายๆสถานการณ์ คนที่ได้รับพระพร มีอาจารย์ ท่านหนึ่งบอกว่าเมื่อเรามีคนอิจฉาเยอะแสดงว่าเราได้รับพระพรเยอะ
เอเมน
นะครับถ้าเราให้เรา มีทัศนคติอย่างนั้นว่าเอ๊ะถ้าคนเกลียดเรามากแสดงว่าพระพรเรามากเอเมนไหมพี่น้องนะครับ
เอเม นเอเมน
เราต้องคิดอย่างนั้นให้ได้เพราะว่าพระเจ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆมันหลายๆครั้งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ทำอะไรแต่ทำไม คนนั้นก็ไม่ชอบหน้าเราคนนี้ก็ไม่ชอบหน้าเราขอให้พี่น้องมีทัศนคติที่ดีนะครับแล้วก็ติดสนิทกับพระเจ้า
อืมเอเมน
ดาวิด นะครับ หลบหนีกษัตริย์ซาอูลเพราะว่า ดาวิดได้รับพระพรจากพระเจ้าเยอะนะครับสุดท้ายด้วยทัศนคติที่ดีนี้ ดาวิดก็อธิษฐานพึ่งพาพระเจ้านะครับ ลี้ภัยมาหลบมาอธิษฐานกับพระเจ้าในถ้ำนะครับปลีกวิเวกเพื่อเข้าเฝ้าพระเจ้าเพื่ออธิษฐานแล้วก็ซ่อนตัวอยู่ใต้ปีกของพระเจ้า
เอเมน
นะครับหันหน้าเข้าหาพระเจ้าพักสงบรอคอยเวลาของพระเจ้านะครับแล้วดาวิดก็ผ่านสถานการณ์ที่เลวร้ายนั้นออกมาได้อย่างสวยงามหลังจากสถานการณ์นั้น
เอเมน
ดาวิดก็ถูกสถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์
เอเมน
นะครับเพราะว่าเขาแก้ไขสถานการณ์ได้ถูกต้องเขามีทัศนคติที่ดีพี่น้องที่รัก ทุกวันนี้ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ง่ายนะครับสำหรับคริสเตียนที่จะต้องแยกออกไปจากคนที่เราเคยจับมืออธิษฐานเราไม่สามารถมาจับมือรวมกลุ่มรวมก้อนกันแล้วก็อธิษฐานกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนได้แต่ถ้าเรามีทัศนคติที่ดีเราหันหน้าเข้าหาพระเจ้าหลบอยู่ภายใต้ปีก ของพระเจ้านะครับ ดาวิดใช้วิธีการนี้มาตลอดชีวิตงานรับใช้ของเขานะครับในสดุดีพี่น้องจะเห็นว่าตั้ง มีที่ดาวิดบอกว่าหลบอยู่ใต้ปีกของพระเจ้าทั้งหมด มีบทที่17นะครับบทที่36บทที่57แล้วก็บทที่91นะครับสดุดีทั้ง4บทนี้กษัตริย์ดาวิดแสดงถึงการ พักสงบอยู่ในปีกของพระเจ้า
เอเมน
เอเมนนะครับแล้วสุดท้าย ความสำเร็จก็มาสู่กษัตริย์ดาวิดนะครับถูกสถาปนาให้ได้เป็นกษัตริย์ เมื่ออธิษฐานกับพระเจ้า ศัตรูที่เคยคิดจะฆ่ากษัตริย์ดาวิดท้ายที่สุดนะครับท้ายที่สุดกษัตริย์ซาอูลบอกกับดาวิดว่ายังไง นะครับ ผมจะอ่านให้พี่น้องฟังใน1ซามูเอลบทที่24ข้อที่10บอกว่า ดูเถิดวันนี้พระเนตรของฝ่าพระบาทประจักษ์แล้วว่าพระยาเวห์ทรงมอบฝ่าพระบาทในวันนี้ไว้ในมือของข้าพระบาทที่ในถ้ำนั่นหมายถึงว่าช่วงสุดท้ายที่กษัตริย์ซาอูลเจอกับดาวิดแล้วดาวิดสามารถที่จะฆ่าซาอูลได้นะครับบอกดูเถิดวันนี้พระเนตรของฝ่าพระบาทเห็นประจักษ์แล้วว่าคือ ซาอูลเห็นแล้วว่า พระเจ้าเนี่ยมอบกษัตริย์ซาอูลอยู่ในมือของ ของดาวิดที่ในถ้ำและบางคนขอให้ข้าพระบาทประหารฝ่าพระบาทเสียคือดาวิดสามารถที่จะฆ่ากษัตริย์ซาอูลได้ในวันนั้นนะครับแต่ข้าพระบาทก็ได้ไว้พระชน ของฝ่าพระบาทข้าพระบาทพูดว่าข้าพระเจ้าจะ ไม่ยื่นมือออกทำร้ายเจ้านายของข้าพเจ้าเพราะพระองค์เป็นผู้ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้
เอเมน
กษัตริย์ดาวิดรู้ว่า ซาอูลถึงครั้งนี้เขาจะมาตามฆ่าถึงว่าจะดีชั่วยังไงครั้งหนึ่งพระเจ้าเคยเจิมกษัตริย์ซาอูลไว้
เอเมน
เพราะฉะนั้นคนที่พระเจ้าเจิมนะครับไม่ว่าเขาจะ อยู่ในสถานการณ์ที่หลงจากพระเจ้าหรือในสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่ อย่าไปแตะต้องเขา
เอเมน
นะครับอย่าไปแตะต้องเขาเหมือนกษัตริย์ดาวิดไม่เคยไปแตะต้องกษัตริย์ซาอูลไม่ทั้งที่มีโอกาสที่จะฆ่าได้คนที่ตามฆ่าเราแล้วเราก็จะฆ่าเขาเพราะฉะนั้นการตอบแทน ความชั่วด้วยความชั่วไม่เกิดผล เอเมนไหมนะครับแต่การตอบแทนความชั่วด้วยความดีนั่นคือน้ำพระทัยของพระเจ้า
เอเมน เอเม
นะครับ
น
แล้วกษัตริย์ซาอูลตรัสกับดาวิดว่า เจ้าชอบธรรมยิ่งกว่าข้า เพราะเจ้าตอบแทนข้าด้วยความดีในเมื่อข้าเองตอบแทนเจ้า ด้วยความร้าย ซาอูล
อาเมนขอบคุณพระเจ้า
รู้สึก ซึ้งใจในดาวิดเพราะว่าดาวิดไม่ฆ่าทั้งที่ตัวเองก็ ตอบแทนเขาด้วยการร้ายนะครับเพราะฉะนั้นความชอบธรรมของดาวิดจึงถูกพระเจ้าถูกยกขึ้นในตั้งแต่นั้นมาแล้วก็ถูกสถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์
เอเมน เอเมน
นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทัศนคติในมุมมอง ของดาวิดในตอนนี้นะครับจริงๆในครั้งต่อไปน่าจะเป็นวันอาทิตย์ถ้ามีโอกาสจะแบ่งปันกับพี่น้องเรื่องของ การ หลบอยู่ใต้ปีก ของพระเจ้านะครับมีความสำคัญขนาดไหนเพราะว่าการพักสงบใต้ปีกของพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเป็นช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ดีนะครับที่คนของพระเจ้าจะพักสงบ แล้วก็หลบภัย เอเมนไหมไม่ใช่โอ้เรามีพระเจ้าหน้ากากไม่ต้องใส่ลุยนะครับ
เอเมน
รับรองติดโควิดแน่นอนนะครับเพราะว่า โควิดไม่ได้มาจากพระเจ้าผมพูดอีกครั้งหนึ่ง
เอเมน
แต่คนของพระเจ้าอยู่บนโลกนี้เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงโควิดได้เพราะอะไรเพราะว่าโลกนี้เต็มไปด้วยเชื้อโรคถ้าวันหนึ่งพี่น้อง ไปอยู่กับพระเจ้าบนสวรรค์ บนสวรรค์เชื้อโรคตัวเดียวก็ไม่มีเอเมนไหม
เอเม น
นะครับเมื่อเราไปอยู่บนสวรรค์เชื้อโรคตัวเดียวก็ไม่มีแต่เมื่อเราอยู่บนโลกซึ่งเป็นที่อยู่ของสิ่งชั่วร้ายนะครับเราควรจะพักสงบอยู่ใต้ปีกของพระเจ้า
เอเมน
เอเมนขอบคุณพระเจ้าก็ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรไม่ว่าพี่น้องจะอยู่ที่ไหนให้พี่น้องพักสงบ นะครับเหมือนกับกษัตริย์ดาวิดที่หลบอยู่ในถ้ำไม่ต้องไปต่อสู้กับโควิดคุณไม่สามารถจะไปต่อสู้กับมันได้นะครับให้เป็นหน้าที่ของราชการให้เป็นหน้าที่ของหมอของพยาบาลนะครับเรามีหน้าที่อย่างเดียวก็คือว่าเป็นพลเมืองที่ดีนะครับนโยบายรัฐบาลมาว่ายังไงก็ว่าตามนั้นนะครับเราต้องเป็นคริสเตียนเนี่ยต้องเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติเพื่อที่เราจะเป็นแบบอย่างให้คนอีกมากมายที่เขายังไม่รู้จักกับพระเจ้า ที่เขาเห็นว่าคริสเตียนไม่ใช่ปัญหานะครับนั่นเป็นเหตุให้วันนี้ผมจะต้องมาไลฟ์สดให้พี่น้องก็รู้สึกเหงาเหมือนกันแล้วก็คิดถึงพี่น้องด้วยแต่ก็ ทำยังไงได้ในเมื่อเราเป็นลูกพระเจ้าและเราเป็นพลเมืองที่ดีนะครับของประเทศนี้เราก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของเขานะครับก็อย่าโกรธกันนะครับพี่น้องถ้าเกิดไม่ได้เชิญมาโบสถ์นะครับจริงๆแล้วอยากให้มาทุกๆคนนะครับเชื่อว่าช่วยกันอธิษฐานเหมือนกษัตริย์ดาวิดที่ผมแบ่งปันไปให้เราหลบอยู่ถ้ำใครถ้ำมันตอนนี้แล้วก็ร่วมใจกันอธิษฐานเพื่อที่จะสถานการณ์นี้จะผ่านไปไวที่สุดเท่าที่จะไวได้นะครับยิ่งถ้าเรามารวมตัวกันเยอะ สถานการณ์ก็ยิ่งช้าลงเราแยกกันอยู่ตอนนี้ทำให้สถานการณ์จะผ่านไปเร็วยิ่งขึ้นนะครับก็เชื่อว่าเราจะได้รับข่าวดีวันต่อวันที่จะมีผู้ติดเชื้อน้อยลงน้อยลงนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามพันธกิจของทางคริสตจักรเรานะครับไปเรื่อยๆตอนนี้เป็นการเริ่มต้นบางครั้งก็อาจจะผิดพลาดบ้างอาจจะไลฟ์ผิดช่องบ้างอะไรบ้างนะครับอยากจะไปไลฟ์สดใน YouTube แต่ไม่สามารถทำได้เพราะว่า YouTube เขาบอกว่าต้องมีคนกดติดตามอยู่ประมาณ 1,000 คนนะครับ เขาถึงจะให้ยอมให้เราไปไลฟ์สดใน YouTube ได้แต่ตอนนี้เรายังขาดอีก980กว่าคนเพราะว่าเรามีคนติดตามอยู่ไม่ถึง10กว่า10คนเพราะฉะนั้นก็ช่วยกดติดตามใน YouTube ให้ด้วยนะครับก็ท้ายนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
เอ
เอเมน ใช้ได้ไหมเนี่ยมีคนดูเยอะไหม
มีคนดูอย่างน้อย4คนสดนะแต่ว่ามีคนมาเข้ามาดูแล้ว
ใคร พ่อเหรอ
<laughs> โอเคไป
ใครอ่ะเสียงใครอ๋อเมื่อกี้เสียงเราเหรอเอากดปิดสิ
อ่า สีแดงพี่กดสีแดงอีกรอบ
พี่กดสีแดง
สีแดง